แล้ว วันนี้ขอบใจมากเลย ที่สามเณรวัดสุวรรณมงคลมาเยี่ยมพระอาจารย์ ขอบคุณพระอาจารย์มหาอิสระด้วยนะครับ <laughs> ที่พาสามเณรมาเยี่ยม สำหรับญาติโยมทุกท่านนะนี่เป็นสามเณรจากวัดสุวรรณมงคล วัด เป็นโรงเรียนปริยัติธรรมจะมีสามเณรเรียนอยู่ตลอดทั้งปีเลยเนี่ย ประมาณหกสิบรูป ที่มีเณรอยู่ทั้งปีทั้งปี ปีนี้ นะเณรคงไม่รู้ว่า เณรคงจะรู้ว่าพระอาจารย์ไม่ได้จัดบวชเณรภาคฤดูร้อน เพราะพระอาจารย์ไม่ไหวป่วยบ่อยเหลือเกินช่วงเดือนเมษาเนี่ย มันติดต่อกันประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ปี พระอาจารย์ก็เลยรู้สึกเพลียๆพอช่วงโควิดสามปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้บวชเณรภาคฤดูร้อน พอปีนี้พอจะเริ่มบวชเณรอีกครั้งหนึ่งก็เลยรู้สึกว่ามัน รู้สึกเครื่องจะไม่ค่อยจะร้อน แต่สำหรับที่วัดนี้นะโยมนะวัดสุวรรณมงคลเนี่ยจะมีเณรอยู่แบบนี้ทั้งปีเลยประมาณ นะประมาณ หกสิบกว่ารูป นะเดี๋ยวพระอาจารย์จะเอาลิงก์ของวัดสุวรรณมงคลนะมาวางไว้ในเพจนะใครต้องการร่วมทำบุญกับวัดในการดูแลสามเณรอะไรต่างๆก็จะมีเลขบัญชีธนาคารของวัดอะไรต่างๆโยมก็ นะลองดูแล้วกันดูตามความเหมาะสม อาเณร ไหนลองมาดูเณรหน่อยสิ เนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย <laughs> นั่งกันเรียบร้อยจ้ะ คือธรรมชาติของเด็กกโยม นะ ธรรมชาติของเด็กๆเนี่ยเด็กก็คือเด็กอาจจะเป็นเณรก็ยังเป็นเด็ก ที่เราเราเคยเห็นในคลิปไหมที่มีงานวัดหรืออะไรสักอย่างนะแล้วเณรเขาไปกระโดดกระโดดไอ้ไอ้ตัวนิ่มๆที่มันเป็นวงกลมอ่ะ ใช่ไหมเป็นเครื่องเล่นในงานวัดอ่ะ แล้วเณรก็กระโดดเล่นกันสบงกระจายเลยทีเดียวอ่ะ พระอาจารย์ว่า หลายคนที่เขาเข้าไปคอมเมนต์นะนะเขาก็จะคอมเมนต์ว่า โอ้ยเนาะก็เด็กเนาะ เขาจะให้อภัยตลอดเลยนะ เวลาพอเขาเห็นเณรทำอะไรไม่ดีบ้างเนี่ย ถ้าเป็นเณรตัวเล็กๆเนี่ยเขาก็จะบอกว่า ก็เด็กกันเนาะ นะก็เด็กอ่ะ มันก็เป็นเด็กวันยันค่ำอะไรประมาณเนี้ย เขาให้อภัยตลอดเลยนะ แต่เณรคิดไหมว่าการให้อภัยเนี่ย มันก็มีขอบเขตจำกัดนะ ใช่ไม่ใช่ครับ ใช่ไหมครับ การให้อภัยก็มีขอบเขตจำกัดนะ อ่าสมมติเณรมีเพื่อนสักคนหนึ่งอ่ะแล้วเพื่อนบังเอิญมาเดินเหยียบเท้าเราอ่ะ แล้วทำไมมันบังเอิญทุกวันเลยอ่ะสามร้อยหกสิบห้าวันที่ผ่านมาเดินบังเอิญทุกวันเลย เณรคิดว่าเณรจะหมดความอดทนไหม ถ้าเขามาเหยียบเท้าเราทุกวันเลยเราจะหมดความอดทนไหมครับ หมดความอดทนแน่นอนทำไมเหยียบทุกวันเลยเราก็ให้อภัยทุกวันเลย พระอาจารย์เชื่อว่า เวลาพอมีข่าวพระข่าวเณรที่ไม่ดีเนี่ยพระอาจารย์เชื่อนะว่า โยมเขาก็ให้อภัยนั่นแหละ พอพระอาจารย์ดูจากคอมเมนต์แล้วโยมเขาให้อภัยกันเยอะ แต่ว่าการให้อภัยเนี่ย นะการให้อภัยเนี่ยมันก็มีขอบเขตจำกัด งั้นเราก็จะต้องอาศัยการให้อภัยนี่แหละ นะเป็นการ เป็นการฝึกฝนตัวเองที่จะไม่ทำผิดซ้ำๆอีกแล้ว นะ เนี่ยอย่างตอนนี้ที่เณรนั่งกันหลังตรงตัวตรงเนี่ยพระอาจารย์ว่า โดยธรรมชาติของเด็กพอเวลานั่งสักพักหนึ่งก็จะเริ่มหลังงอ นะเริ่มหลังงอเริ่มง่วงแต่การที่เณรยังนั่งตัวตรงได้เนี่ยก่อนที่เราจะเริ่มไลฟ์สดเนี่ย เณรก็นั่งกันมาเกือบชั่วโมงแล้วก็ยังเห็นเณรนั่งตัวตรงหลังตรง พนมมือเห็นไหมนิ้วชิดสวยเลยเป็นดอกบัวเลย เณรก็ยังทำได้ เห็นไหมพระอาจารย์มักจะไม่ค่อยตำหนิเณรบางรูปที่เณรไม่เรียบร้อย แต่พระอาจารย์มักจะให้กำลังใจองค์ที่เรียบร้อยมากกว่า สามเณรรูปนั้นนั่งตัวตรงดีเหลือเกิน พ่อแม่สอนมาดีจริงๆครูบาอาจารย์สอนดีจริงๆพนมมือนิ้วชิดกันสวยดีเหลือเกิน เห็นไหมพอพระอาจารย์ให้กำลังใจเณรที่เขาเรียบร้อยเนี่ย ถามว่าเณรที่เขาไม่เรียบร้อยเนี่ยเขาจะเรียบร้อยขึ้นมานิดนึงไหม เรียบร้อยไหมครับ เขาก็จะเรียบร้อยขึ้นมาใช่ไหม งั้นการที่ระหว่างเราดุคนที่ไม่ดี คนที่กำลังดีอยู่แล้วอ่ะกำลังนั่งไหว้พระตัวตรง แต่พระอาจารย์ไปดุเอ้าเณรองค์นั้นทำไมนั่งไม่เรียบร้อย ทำไมมือตกลงไปอีกแล้วทำไมไม่เก็บปลายเท้าให้เรียบร้อยแบบนี้ ทำไมทำไม เพราะเณรคิดว่าในสภาพแวดล้อมตรงนั้นน่ะ มันจะ มันจะเป็นบรรยากาศที่ดีไหม ครับไม่ดี แต่ถ้าเราให้กำลังใจคนดี มันก็ได้ผลใกล้เคียงกัน ก็คือคนดีเมื่อได้รับการให้กำลังใจเขาก็มีกำลังใจจะทำดีส่วนคนที่กำลังไม่ดีเช่นว่ากำลังจะเผลอกำลังจะนั่งหลับอีกแล้วกำลังจะยืดเท้าอีกแล้วกำลังจะง่วงอีกแล้วเนี่ยเขาก็เขาก็นิ่งตรงขึ้นมาได้ โดยที่เขาไม่ต้องได้รับการดุไม่ต้องได้รับการด่า มันจะเป็นพลังบวกมากกว่ากันเยอะเลย แต่ถ้าพระอาจารย์ด่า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 เณรที่ไม่ดี เณรที่ไม่ดีก็คงจะเรียบร้อยขึ้นมาหน่อยนึงแต่ก็เรียบร้อยด้วยการที่เอาอีกแล้วโดนด่าอีกแล้ว อย่างนี้เขาเรียกกลัว กลัวแล้วก็ นะไม่กล้าที่จะนั่งหลังงอไม่กล้าที่จะทำตัวไม่เรียบร้อย นะและส่วนองค์ที่เขาดีเขาก็หมดกำลังใจไปด้วยเพราะเขาโดนด่าร่วมไปด้วยมีแต่เสียงด่าเต็มไปหมด เอางั้นเราจะไม่ยอมให้ใครด่าเรานะเราจะไม่ยอมให้ใครตำหนิเราแบบรุนแรง งั้นเราจะต้องรีบเร่งความเพียรทำความดีของเรา ถ้าเณรเจอขยะตกอยู่สักชิ้นหนึ่ง คิดว่าถ้าเราเดินไปแล้วเราไม่เก็บอ่ะ เดี๋ยวครูบาอาจารย์ก็จะชี้นิ้วสั่งให้เราเก็บไหมครับ เณรเก็บขยะหน่อยแล้ว พอเณรก้มไปเก็บปุ๊บ เรากลายเป็นลูกน้องเขาเลยนะ เรากลายเป็นคนรับใช้เขาเลยนะเรากลายเป็นขี้ข้าเขาเลยนะ ถ้าเขาชี้บอกเณรเก็บขยะ พอเราเก็บปุ๊บเรากลายเป็นคนรับใช้เขาแต่ถ้าเราเดินไปแล้วเราเห็นขยะปุ๊บแล้วเราก้มลงไปเก็บเองโดยที่ไม่ต้องรอใครใช้ ตอนนี้เขาเรียกว่าอะไร สองพยางค์ขึ้นต้นด้วยฮอนฮูก ลงท้ายด้วยรอเรือ ฮะ อ่า เวลาพอเราเจอขยะแล้วเราไม่ต้องรอให้ใครใช้เราเนี่ย ไม่ต้องรอให้ใครใช้เราอ่ะ แล้วเราเก็บเองอันนี้เขาเรียกฮีโร่ นะฮีโร่หรือว่าจิตอาสาก็ได้ เห็นไหมตอนนี้ที่มีจิตอาสาของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะใส่ชุดเหลืองๆที่ไปทำงานกันทั่วบ้านทั่วเมืองไปหมด จิตอาสา กลายเป็นฮีโร่ แต่ถ้าเรารอให้เขาใช้เรา แล้วบังคับให้เราเก็บ ขยะถูกเก็บเหมือนกันไหมครับ ขยะถูกเก็บเหมือนกันในสองกรณีใช่ไหมแต่ว่า อย่างหนึ่งกลายเป็นฮีโร่อย่างหนึ่งกลายเป็นคนรับใช้ อ่าอยากเป็นคนรับใช้หรืออยากกลายเป็นฮีโร่ ถ้ากล้องวงจรปิดเขาเห็นเราเก็บขยะ นะด้วยการเก็บเองไม่มีใครใช้เรา เห็นไหมเราก็กลายเป็นฮีโร่ แต่ในกล้องวงจรปิด แบบเดียวกันแต่เขาใช้เราเขาชี้เราสั่งเราเราก็กลายเป็นคนรับใช้ไป อ้าวงั้นไม่เอานะเราจะต้องไม่ นะไม่เป็นคนรับใช้แต่เราจะเป็น ผู้ที่อาสา อ้าวงั้นเช่นเดียวกันนะเวลาบิณฑบาตตอนเช้าๆเนี่ย เณรก็ต้องทำให้เรียบร้อย อ่าสำหรับญาติโยมทุกท่านไหนกล้องลงมาตรงนี้สิ มาตรงนี้เลย เนี่ย สำหรับญาติโยมทุกท่านเนาะเวลาพอเราเห็น นะมีสามเณรบวชเณรหรือว่าโรงเรียนพระปริยัติธรรม นะหรือว่าเป็นวัดที่มีการส่งเสริมการเรียนบาลีแล้วมีสามเณรเนี่ยน้องๆเณรตัวเล็กๆเนี่ยเรียนหนังสือกันเนี่ยอยากให้โยมเนี่ย ไปช่วยดูแล นะไปช่วยดูแลเพราะเนี่ยคือหน่อเนื้อของศาสนาเลยนะถ้าเราไม่มีสามเณรในการประคองศีลสิบ ในอนาคตเนี่ยพระที่จะบวชสิบห้าวันบวชเดือนหนึ่ง มีมากขึ้นทุกวันทุกวันนะเนื่องด้วยรูปแบบการศึกษารูปแบบการทำงานรูปแบบการลางานที่ลาไม่ได้เต็มเต็มพรรษา รูปแบบของการบวชระยะสั้นจะเกิดมากขึ้น และคนที่จะบวชนานๆพระจะบวชนานๆเณรจะบวชนานๆก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆเมื่อศาสนาไม่มีนักบวช เราก็จะมีแค่วัดวาอารามมีโบสถ์มีวิหารสวยๆ แต่เราจะไม่มีนักบวชที่ทรงศีลทรงธรรม งั้นเมื่อเราเห็นสามเณรที่เรียนบาลีเรียนนักธรรมเรียน พระปริยัติธรรม อยากให้โยมช่วยสนับสนุนเนาะอย่าไปยึดติดว่า อย่าไปติดตรงที่ว่า เณรไม่เรียบร้อยเณรก็คือเด็กนั่นแหละโยมแต่อาตมาว่าเนี่ยเด็กตัวเล็กๆอย่างนี้ถามว่ามีราคะไหมเนี่ย เรื่องเพศมีหรือยังเนี่ย นี่ไม่มีราคะเลยนะ นะเณรยังไม่มีราคะอะไรเลย งั้นเวลาทำบุญกับเณรเนี่ยพระอาจารย์พยายามนึกอยู่เสมอเลยว่า เอาเนี่ยสามเณร พระอาจารย์ขอทำบุญกับเณรนะ นะเพราะเชื่อวันหนึ่งแล้วเณรเนี่ยราคะนี่ยังน้อยกว่าผู้ใหญ่เยอะ ผู้ใหญ่ฆ่ากันเพราะแย่งผัวแย่งเมียกันมากนักแต่ละปีแต่ละปี นะผู้ใหญ่เวลาพอโกรธขึ้นมาก็โกรธแบบผีไม่เผาเงาไม่เหยียบกันเลย แต่เณรในโกรธกันแป๊บเดียวใช่ไหม เล่นกันโกรธกันชี้หน้ากันเลย โกรธเณรแล้วนะโกรธสามชาติเลยไม่เล่นด้วยเลย สามชาติที่ไหนเห็นแป๊บเดียวสามนาทีกลับมาเล่นกันเหมือนเดิมอีกแล้ว เออชาติละนาทีเร็วเหมือนกันนะ <coughs> งั้นเณรน่ะความโกรธก็ไม่รุนแรงเท่าผู้ใหญ่ ราคะก็น้อยกว่าโทสะก็น้อยกว่าโลภะความโลภ ก็น้อยกว่า เห็นไหมอย่างมากก็เวลาพอฉันเช้าเสร็จ ผู้ใหญ่บางทีกอบโกยก็แย่งสมบัติแย่งอะไรกันโกงกินกันมีเงิน มีทองมากมายเป็นสิบล้านยี่สิบล้านร้อยล้านยังไม่พอใช่ไหม แต่อย่างเณรเนี่ยโลภอะไรอ่ะ บิณฑบาตตอนเช้าๆมาอย่างมากก็ พอฉันข้าวเสร็จก็แอบเอากล้วย แอบเอากล้วยซ่อนไว้ใต้จีวรใช่ไหมแอบไปฉันต่อที่กุฏิ บางองค์ก็แอบใส่เอากล้วยใส่เข้าในสบงใช่ไหม พอกลับไปกุฏิปั๊บก็เลยหยิบขึ้นมาหยิบผิดอัน นะ งั้นพยายามหยิบกล้วยให้มันมีขนาดใกล้เคียงอย่าอย่าใกล้เคียงกันนะ <laughs> อ้าวโยม อันนี้นะเณรเวลาโลภก็ไม่ได้โลภมากอะไรนิดๆหน่อยๆธรรมดาเรื่องปกติ อ่านะก็เลยขอให้กำลังใจนะให้กำลังใจทุกๆสำนักเรียนเลยปีนี้ผลการสอบบาลีทั่วประเทศก็ออกมาเรียบร้อยแล้ว สามเณรอายุสิบเจ็ดหรือสิบแปดปีนะ ที่วัดโมลีโลกยารามนะ อายุสิบเจ็ดมั้งได้ปริญญาธรรมเก้าประโยค โอ้โยมถ้าเณรองค์ไหนได้เก้าประโยคนะเณรโยมนะ เอาเถอะโยมเขาทุ่มสุดชีวิตเขาแล้วพระอาจารย์ไปเห็นเณรเขานั่งแปลบาลีนะนั่งท่อง ร้องไห้อะร้องไห้ถามว่าเณรเป็นอะไรก็บอกปวดหัวหัวจะแตก หัวจะระเบิด มันต้องใช้ความจำสูงขนาดไหนไม่รู้ต้องใช้ความเข้าใจสูงขนาดไหนไม่รู้ต้องใช้ความเพียรขนาดไหนไม่รู้ แต่ก็เพื่อจะได้ทรงจำ พระบาลีซึ่งเป็น หัวใจของ นะเป็น ศัพท์ที่พระพุทธเจ้าเนี่ย ฝังรากลงลึกในคำสอนของพระพุทธเจ้าไว้ด้วยภาษาบาลี นะ ก็ฝาก โรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดสุวรรณมงคลไว้ในอ้อมใจของโยมด้วยนะ <laughs> อ้อมกระเป๋าด้วย <laughs> มีอะไรเดี๋ยวโยมเข้าไปดูในใน Facebook ของวัดนะในเพจของวัดสุวรรณมงคลเดี๋ยวจะเอาลิงก์แปะไว้ให้ นะแล้วก็ มีอะไรพอช่วยวัดได้ก็โยมก็ลองดูตามตามความเหมาะสมแล้วกัน อาเนน นี่นั่งตัวตรงๆ ถ้าหลวงพ่อ มงคลปัญญากรพระครูมงคลปัญญากรนะด็อกเตอร์นะ ถ้าหลวงพ่อไม่ยอมให้คนมองวัดหลวงพ่อไม่ดี ให้เณรทราบเลยนะ ถ้าเณรไปทำอะไรไม่ดี ให้นึกสงสารหลวงพ่อ หลวงพ่ออายุแปดสิบสามแล้ว แต่ยังบิณฑบาตกับเณรทุกวัน เดินถอดรองเท้าเท้าเปล่าบิณฑบาตไปกลับกับเณรทุกวัน หลวงพ่อเห็นเณรบางองค์ไม่อยากเรียนหนังสือ หลวงพ่อก็อุตส่าห์ไปเรียนปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกจนจบด็อกเตอร์ แล้วก็เรียนพระอภิธรรม หลวงพ่อจบด็อกเตอร์ในวัยเกือบแปดสิบปี ก็ได้หวังเพียงแค่ว่า เรียนเป็นเพื่อนเณร หลวงพ่อจะได้บอกเณรได้ว่าเณรลองดูสิ อายุแค่สิบสาม สิบสี่เองทำไมไม่อยากเรียนหนังสือ หลวงพ่อแปดสิบแล้วยังเรียนยังเรียนอยู่เลย หลวงพ่อเรียนเป็นเพื่อนเณร แล้วก็นำทำวัดเช้านำทำวัดเย็น เห็นไหมเงินในบัญชีหลวงพ่อไม่มีเงินส่วนตัวสักบาทเดียว ทุกอย่างลงไปเรื่องการศึกษาของเณรลงไปเรื่องวัดวาอารามหมดทุกอย่าง แล้วอย่างเงี้ยถ้าเณรองค์ไหนดื้อถ้าเณรองค์ไหนทำตัวไม่ดี ให้เสียชื่อเสียงวัดนะพระอาจารย์ว่าเณรไม่น่ารักเลยเป็นคนที่ ความกตัญญูไม่มี นะแล้วถ้าใครเกเรแบบชนิดที่ว่า เตือนแล้วเตือนอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วเณรยังไม่แก้ไข พระอาจารย์ว่าเณรเราต้องใช้คำว่าอกตัญญูได้เลยนะ เพราะเบื้องหลังของเณรหลายรูปเลยที่ พื้นฐานครอบครัวไม่ดีเลย เณรไม่ต้องน้อยใจตรงนั้น เณรอยู่ที่วัดเนี่ยเณรมีหลวงพ่อดูแลเณรมีหลวงพ่อเป็นทุกอย่างของเณรแล้วเนี่ย ท่านเป็นทุกอย่างให้เราแล้วเนี่ย เราก็ขอแค่ตั้งใจเรียนแค่นั้นเอง เห็นไหมเณรพี่เณรพี่อ่ะ เขาก็กระจายกันไปหลวงพ่อไม่ห่วงไว้เลยนะใครจบจากที่นี่ปุ๊บ ก็ไปเรียนต่อเลยไปเรียนปริญญาตรีโทเอกที่ไหนก็ไปแยกย้ายไปหลวงพ่อก็ไปฝากเรียนไปฝากถึงที่ไปดูแล นะเนี่ยพระอาจารย์มหาอิสเลศก็ดูแลเณรยี่สิบสี่ชั่วโมงดูแลตลอดเวลา งั้นถ้าคิดจะดื้อจะซนทนกิเลสตัวเองไม่ไหวก็ต้องนึกสงสารครูบาอาจารย์ไว้ด้วย เอาละวันนี้ ขอให้ตั้งใจทำความดีต่อไปนะ อะไรดีๆก็ตั้งใจทำ อะไรไม่ดีก็ตั้งใจทิ้ง ไหนว่าพร้อมกันเด็กดีไม่ดื้อ เด็กดื้อไม่ดี เด็กดื้อถูกตี เด็กดีถูกชม เณรดื้อมีผี เณรดีมีพระ เณรมีธรรมะ มีพระหมดผี รอยยิ้ม เป็นยาที่ดีที่สุดแต่ถ้าเณรยิ้มไม่ยอมหยุด สิ่งที่เณรต้องการที่สุดคือยา เริ่มจะบ้าแล้ว <laughs> เริ่มจะเพี้ยนแล้ว งั้นรอยยิ้มเป็นยาที่ดีที่สุดเณรไม่ต้องมาน้อยใจว่าทำไมครอบครัวเราต้องเอาเรามาบวชเณรทำไมเราไม่เรียนเหมือนเด็กทั่วๆไปตามปกติ เนี่ยโยมปหนึ่งก็มีนะปสองก็มี อ่าไหนใครใครอยู่ปหนึ่งอ่าใครกำลังจะขึ้นปสองยกมือหน่อย ไหนใครจะขึ้นปสาม ใครจะขึ้นปสี่ ใครจะขึ้นปห้า ใครจะขึ้นปหก ใครจะขึ้นมหนึ่ง ใครจะขึ้นมสอง ใครจะขึ้นมสาม อ่าดีมาก <coughs> เห็นว่ามีคลิปเณรอยู่องค์นั้นน่ะที่ที่หลวงพี่เขาถามเณรน่ะเณรไปท่องหนังสือไป แล้วตอนนั้นมันตอนกลางคืนน่ะนะเณรไปท่องหนังสือเณรบอก ไม่ครับขอกินมาม่าก่อนครับ หลวงพี่บอกเอ้า แล้วเป็นเณรไปกินมาม่าได้ยังไงเนี่ยมันดึกดื่นมันถึงมันมืดแล้ว เณรบอก แล้วทำไมหลวงพี่ยังกินได้เลยครับ <laughs> โอ้โหเท่านั้นแหละกลายเป็นคลิปที่ฮา แต่ในชีวิตจริงของความเป็นพระเป็นเณร ฮาไม่ออกเลยนะ เพราะถ้าพระเณรผิดศีลยังไงก็ตกนรกลึกกว่าโยม เพราะเรากินข้าวบนหัวชาวบ้านเขา โยมก็จบหัวจบเกล้าใส่ให้เรา ถ้าเรากินข้าวเขา แล้วประพฤติตนไม่อยู่ในศีลในธรรมของเณรมีแค่สิบข้อนะถ้ามันขาดไปข้อนึงมันเหลือแค่เก้าเองนะ แล้วมันไม่ใช่ว่าขาดข้อนึงแล้วเหลือแค่เก้าด้วยนะ คือคุณสมบัติของความเป็นเณรนี่คือแบบด้อยไปเลยอ่ะแทบจะหมดไปเลยอ่ะ งั้นต้องระมัดระวัง แล้วยิ่งพระด้วยยิ่งยิ่งหนักกว่าโยมเข้าไปอีก ยิ่งหนักกว่าเณรเข้าไปอีก อ่างั้นช่วยกันดูแลรักษาศาสนาเราอ่ารับพรนิดนึง อ่า เดี๋ยวครั้งที่แล้วพระอาจารย์ก็ เอาปัจจัยไปให้ที่วัดสำหรับเลี้ยงเณรนะปีละหมื่นปีละหมื่นปีละหมื่นเนี่ยก็ติดต่อกันหลายปี ก็พยายามจะช่วยดูแลกันไปประคับประคอง อ่านั่งดีๆเรียบร้อยเดี๋ยวพระอาจารย์มีให้อีกนิดนึงนี่ ไม่บอกว่าให้เท่าไหร่ <laughs> เอาเป็นเป็นค่าขนมไปเลี้ยงขนมกัน อภิวาทนาสีริสนิจจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขัง พลัง สำหรับญาติโยมทางบ้านเนาะวันนี้ก็ ใช้เวลาเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเณรก็จะได้กลับวัดกันพระอาจารย์ไม่ได้ไม่ได้บวชเณรปีนี้ไม่ได้จัดบวช เพราะว่ารู้สึกว่าเหนื่อยๆเพลียๆก็เลยขอโอกาส เดี๋ยวจะมาหาอิสราเอลมาเข้าตรงนี้หน่อย ให้โยมเห็นหน้านิดนึงจะได้จะได้รู้เป็นทางการว่าเนี่ย รูปเนี้ยดูแลเณรอยู่อ่ะผมผมผ้าให้เรียบร้อยก่อน เนี่ยรูปนี้ดูแลเณรอยู่แล้วเดี๋ยวมีอะไรก็ ช่วยเหลือกัน ทางวัดมี ช่องทางไหนที่จะให้โยมได้ ดูแลเรื่องค่าน้ำค่าข้าวค่าน้ำ เณรหกสิบรูปโยมวันนี้มาแค่ครึ่งเดียวเพราะว่าอีกครึ่งนึงเนี่ย นะไปลงเกาะกูดไปเกาะกูดไปเกาะช้าง โยมเขานิมนต์ไปงานทำบุญ นะ ครับก็ขอขอบคุณอาจารย์มหามากเลยนะ เนี่ยโยมเนี่ยของแท้ของแท้ <laughs> นะต้องใช้คำว่าของแท้แหละ โอ้อยู่กับเณรเนี่ยพระอาจารย์อยู่กับเณรแค่เดือนแค่ปีละหนึ่งเดือนนะพระอาจารย์ยังโอ้โหสายตัวแทบขาดแต่นี่อยู่ทั้งปีทั้งปีโยม คงไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันแหละ นะแล้วก็ทุกอย่างเลยอ่ะมันมันเป็นเรื่องที่ภาระหนักมากจริงๆลำพังเราอยู่บ้านนะโยม ลูกเราแค่คนสองคนนะโยมยังมาบ่นแล้วว่าโอ้ท่านเอ้ยลำบากเหลือเกินอึดอัดเหลือเกินทรมานเหลือเกินเลี้ยงลูกสองคนแล้วนี่ลูกหกสิบ หกสิบแล้วแต่ละบ้านเนี่ยเวลาพอเอาลูกมาฝากนะท่านช่วยหน่อยเถอะไม่ไหวแล้วดื้อเหลือเกินดื้อเหลือเกิน ที่บ้านมีสองดื้อ ในนี้มีหกสิบดื้อ <laughs> หกสิบดื้อกับพระรูปหนึ่งแล้วก็ พระในวัดที่ช่วยกันดูแลแค่ไม่กี่รูปเท่านั้นเอง สามสี่รูปเท่านั้นเองเนี่ย โอ้ก็ต้องให้กำลังใจกันนะโยมนะ ยังมีพระที่ทำงานแบบนี้อีกหลายรูปนักในประเทศไทย มีช่องทางไหนที่โยมจะ ช่วยเหลืออุปถัมภ์พระเณรที่เรียนปริยัติธรรมเรียนบาลีก็ อยากให้โยมเข้าไปดูแลกัน ไม่นานเราก็ตายกันหมดแล้วโยมเงินที่อยู่ในบัญชีธนาคารนะเต็มไปหมดไม่รู้กี่ร้อยล้านพันล้านนะนะ หรือว่าพันบาทก็ไม่รู้นะสำหรับบางคนนะ บางคนเขาบอกว่าถามบางคน โยมตอนนี้ทองราคาห้าหมื่นแล้วนะไม่เอาไปขายเหรอ อ๋อผมขายตั้งแต่หมื่นห้าแล้วครับ <laughs> ไม่เหลือถึงห้าหมื่นแล้วครับ งั้นเงินทองในบัญชีธนาคารนะโยม พอเราตายนะมันตกเป็นของคนอื่นหมดเลยนะ งั้นมีโอกาสเจือจานมาทำบุญ บำรุงศาสนาเรื่องการศึกษาพระอาจารย์เน้นเรื่องการศึกษานะ ถ้าจะบำรุงด้านอื่นที่ดูเวอร์วังเกินไปอลังการไป พระอาจารย์ว่าเรื่องการศึกษาเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเพราะเป็นสิ่งที่ติดตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติ ก็อยาก ให้เราได้ดูแลศาสนาร่วมกันตามความถนัดของเรา ครับก็ขอขอบคุณอาจารย์มหามากเลยครับ อันนี้ขอบคุณครับพร้อมกันเลย หนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
ว่าใหม่สิอ่าไหนลองใหม่สิขอบคุณครับพระอาจารย์
ขอบคุณครับพระอาจารย์
แล้วขอบคุณเณรด้วยนะที่ตั้งใจเป็นเด็กดีเป็นเณรดีตั้งใจเรียนหนังสือ ขอให้เรียนจบแล้วก็มีอนาคตที่ดี ทุกทุกรูปเทิน สำหรับญาติโยมทางบ้านก็ขอยุติการไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้เจริญพร